ยินดีต้อนรับกลับสู่ Quiz Chang วันนี้เรามาทายชื่อนักร้องกันมีทั้งหมด 60 คำต่อ 4 วินาที ก่อนเริ่มอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และคอมเมนต์คะแนนของคุณในตอนท้าย ไปกันเลย ทายชื่อของนักร้อง BNK 48 ชื่อของเขาคืออะไร Trinity เขาคือใคร มิวสุภสิทธิ์ ซีอิ๊ว สเฟล เราไปต่อกัน ทายชื่อของนักร้อง เลเรอ นนทนนท์ นักร้องคนต่อไป เจเลอร์เอ็กปารี ชื่อของเขาคืออะไร ทิลลี่เบิร์ส อิงวรันธร เราไปต่อกัน เกสโนเวอร์ เขาคือใคร วิโอเลตวอเทีย เป็กผลิตโชค นักร้องคนต่อไป เดอะทอย สแตม เราไปต่อกัน ทายชื่อของนักร้อง เคลี สล็อตแมนชีน นักร้องคนต่อไป วอลแอนดอฟ ชื่อของเขาคืออะไร Rooftop Season 5 เราไปต่อกัน มัสคทิส เขาคือใคร ลิปเทอร์ ฟักกลิ้งฮีโร่ นักร้องคนต่อไป PC ทายชื่อของนักร้อง เป้อารักษ์ เราไปต่อกัน Paradox Big S ชื่อของเขาคืออะไร เมล นักร้องคนต่อไป Tattoo Colour ทรีแมน ดาว เราไปต่อกัน เขาคือใคร Paper Planes Cocktail นักร้องคนต่อไป ซีล ทายชื่อของนักร้อง Polycat โบกี้ไลออน เราไปต่อกัน คอปเตอร์ เก่งมาก ชื่อของเขาคืออะไร TEMP Lomosonic Crazy Cafe เขาคือใคร หนุ่มกะลา และบนุน เราไปต่อกัน ทายชื่อของนักร้อง ปามี่ ไดเอนโดฟิน นักร้องคนต่อไป ออฟปองศักดิ์ ชื่อของเขาคืออะไร ไอพาริส ทอมอิสรา เราไปต่อกัน แพมอัญชิสา เขาคือใคร แก้มวิชญานี ไอสัญญู เก่งมาก ฟีกซ์ เราไปต่อกัน ยังโอม ทายชื่อของนักร้อง เลซิล็อกซี ยาแรป นักร้องคนต่อไป ออกเตเนซี ชื่อของเขาคืออะไร วันเดอร์เฟรม พลอยชมพู เราไปต่อกัน Mindset เก่งมาก เขาคือใคร 1 MILL โต้งทูพี คำถามสุดท้าย ทายชื่อของนักร้อง มินลิ ใส่คะแนนที่คุณทำได้ในคอมเมนต์ และเลือกรับความท้าทายใหม่ใน 2 วิดีโอนี้